ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังในเหวียนสวนฟุก ในโอกาสได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามคนใหม่เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2564 พณท่านในเหวียนสวนฟุกประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามกรุงฮานอยในโอกาสที่ท่านเข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประสบความสุขความสำเร็จทั้งให้ประเทศและประชาชนชาวเวียดนามมีความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ประชาชนชาวไทยชื่นชมยกย่องท่านประธานาธิบดีอย่างมากที่ผ่านมาท่านได้ดำเนินการสนับสนุนและทำงานอย่างไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยมาโดยตลอดเพื่อส่งเสริมไมตรีจิตมิตรภาพและความร่วมมือระหว่างเวียดนามกับไทยให้ใกล้ชิดสนิทสนมและกระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ข้าพเจ้าจึงเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยการสนับสนุนอย่างเข้มแข็งของท่านประเทศและประชาชนของเราทั้งสองจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ ชิดเพื่อสร้างเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตรที่มีมายาวนาน และความร่วมมืออันจะก่อให้เกิดประโยชน์ร่วมกันให้พัฒนายั่งยืนยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว นวัตกรรมการตรวจวินิจฉัยด้วยเทคโนโลยีระดับสูงของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้นำมาใช้ในการให้บริการทางการแพทย์แก่ประชาชนตามพระปณิธานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่ทรงมุ่งหวังให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีและมีคุณภาพชีวิตที่ได้มาตรฐาน
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สนองพระปณิธาน สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ดำเนินงานด้านการให้บริการทางการแพทย์ ด้วยมาตรฐานสากลแก่ประชาชนอย่างไม่หวังผลกำไร โดยเฉพาะการให้บริการรักษาพยาบาล แก่ผู้ป่วยยากไร้และด้อยโอกาส ซึ่งได้นำนวัตกรรมความก้าวหน้าทางการแพทย์ การสาธารณสุขมาให้บริการประชาชน เพื่อให้เข้าถึงการรักษาพยาบาลที่ทันสมัยอย่างเท่าเทียมกัน เครื่องดิจิทัล PET-CT เป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้นำมาใช้ให้บริการแก่ประชาชนที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เป็นแห่งแรกในเอเชีย เพื่อให้บริการตรวจวินิจฉัยทางเวชศาสตร์นิวเคลียร์สำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็ง โรคทางระบบประสาทและโรคหัวใจ โดยคุณสมบัติของเครื่องดิจิทัล PET-CT ซึ่งแตกต่างจากเครื่อง PET-CT ในอดีต สามารถใช้ตรวจวินิจฉัยได้กับสารรังสีหลายชนิดมากขึ้น สร้างภาพได้อย่างชัดเจน แม้มีรอยโรคขนาดเล็ก ทำให้มีความถูกต้องแม่นยำมากขึ้น ส่งผลให้แพทย์มีข้อมูลเป็นประโยชน์ต่อการวินิจฉัย วางแผนการรักษาและติดตามผลการรักษา อีกทั้งมีระบบ AI ช่วยระบุตำแหน่งของอวัยวะหรือรอยโรคในผู้ป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลือง เพื่อทำการคำนวณได้โดยอัตโนมัติ อย่างมีประสิทธิภาพและแม่นยำ และยังมีเทคนิคใหม่ในการถ่ายภาพอวัยวะที่มีการเคลื่อนไหว เช่นช่วงหน้าอกและช่องท้องจากการหายใจ และหัวใจที่มีการเต้นอยู่ตลอดเวลา เป็นการแก้ไขการสั่นไหวของภาพโดยไม่เพิ่มเวลาในการถ่ายภาพ ทำให้ได้ภาพที่คมชัด โดยผู้ป่วยไม่ต้องกลั้นหายใจนอกจากนี้บริเวณช่องรับตัวผู้ป่วยมีความกว้างมากขึ้น และมีขนาดอุโมงค์ที่สั้น ช่วยลดความอึดอัดและเพิ่มความสบายให้กับผู้ป่วยระหว่างการตรวจวินิจฉัย ด้วยความมุ่งมั่นดำเนินงานตามพระปณิธานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในการเพิ่มโอกาสให้กับผู้ป่วยเข้าถึงการตรวจวินิจฉัย ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้ยกระดับการรักษาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยยิ่งขึ้น โดยนำเทคโนโลยี PET MRI Biograph MRI 3 Tesla เข้ามาเสริมประสิทธิภาพในการให้บริการตรวจวินิจฉัยแก่ประชาชนเป็นเครื่องแรกในประเทศไทย มีคุณสมบัติที่โดดเด่นเหนือกว่าเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ CT สามารถช่วยแพทย์ในการสร้างภาพการทำงานในระดับเซลล์ที่ตรวจรอยโรคขนาดเล็ก และอวัยวะที่มีความซับซ้อนได้เหมาะสำหรับการวินิจฉัยกับชนิดมะเร็งจำพวกมะเร็งต่อมน้ำเหลือง มะเร็งตับ มะเร็งสมอง มะเร็งนรีเวช มะเร็งศีรษะและลำคอเป็นต้น เพื่อให้การตรวจวินิจฉัยและรักษาโรคมะเร็งเป็นไปอย่างครบวงจรนับว่าเป็นความก้าวหน้าอีกขั้นหนึ่งในวงการวิทยาศาสตร์และการแพทย์ โดยเป็นการดำเนินงานที่มุ่งผลักดัน และขับเคลื่อนประเทศไทยเข้าสู่การเป็น Medical Hub ด้านการรักษาโรคมะเร็งในภูมิภาคอาเซียน ตลอดจนได้ดำเนินโครงการจัดสร้างโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ส่วนต่อขยายขนาด 400 เตียง และศูนย์การศึกษาของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ซึ่งได้รับพระราชทานนามอาคารจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีว่า ศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์เพื่อเป็นโรงพยาบาลระดับตติยภูมิขนาดใหญ่ ให้การรักษาพยาบาลประชาชนผู้เจ็บป่วยโรคอื่นๆ นอกเหนือจากโรคมะเร็งที่จะให้การตรวจวินิจฉัยและรักษาด้วยศูนย์ความเป็นเลิศเฉพาะทางด้านต่างๆ ด้วยทีมแพทย์และพยาบาลผู้เชี่ยวชาญ ตลอดจนเทคโนโลยีและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัย ระดับมาตรฐานสากล เพื่อเป็นแหล่งพัฒนาองค์ความรู้ทางวิชาการ งานวิจัย และนวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางการแพทย์ให้ทัดเทียมนานาประเทศ
สำนักพระราชวังขอแจ้งปิดการเข้าชมพระราชฐานและสถานที่ต่างๆดังนี้ พระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระราชวังบางปะอินพระตำหนักภูพิงราชนิเวศโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริ พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินและโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุงตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน 2564 เป็นต้นไปจนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 จะคลี่คลาย ช่วงนี้กลับไปทางคุณพิมพิมลค่ะ
ขอบคุณคุณวันวิสาค่ะ ผู้แทนพระองค์มอบประ